ครับเจ้ามือขั้นเทพนะครับ วันนี้รีวิว งานสองใบนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น งานตรวจผ่านนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เจ้ามือขั้นเทพมีทุกอย่างนะครับ สั่งท่านสั่งได้นะครับ มีทุกอย่างนะครับอยากได้แบบไหนโทรมาปรึกษาได้นะครับ ก่อนสั่งนะครับ แบบนี้ตัวนี้เป็นงานตรวจผ่านนะครับนี่ถ้าเป็นลูกเหล็กจะเป็นอย่างนี้ครับ พวกนี้ครับ เป็นเหล็กนะครับ จะวิ่งเข้าหาแม่เหล็กตัวนี้แรงมากนะครับ ตัวนี้ผ่านนะครับเนี่ยลูกผ่านผ่านผ่านจานผ่านหมดครับไม่วิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเดี๋ยวจะพลิกลูกให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นห้าห้าสี่นะครับ เดี๋ยวทำแต้มใหม่นะครับ ทำแต้มใหม่ให้ดูนะครับ ห้าห้าสี่เป็นห้าห้าเอี่ยวนะครับ เป็นสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ เอาใบนี้มาดูนะครับ ใบนี้ก็เป็น งานต่างประเทศเหมือนกันนะครับ ใบนี้ก็เป็นงานเกาหลีนะครับ ตรวจผ่านเหมือนกันนะครับ ใบนี้ก็ผ่านเหมือนกันครับแต่สั่งงานได้นะครับ เหล็กอยู่นี่นะครับเนี่ย เหล็กจะดูดครับสั่งงานได้เหมือนกันนะครับ จานผ่านทุกอย่างลูกผ่านนะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับ ทักมานะครับลืมนะครับ สองสองสี่นะครับ เดี๋ยวทำเป็นแต้มใหม่นะครับ ไม่อยากได้แต้มนี้นะครับ เราก็ทำเป็นแต้มใหม่ได้นะครับ เอาเป็นหกขึ้นมาเมื่อกี้สองสองสี่แล้วเราเรียกหกอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็น นะครับ งานงานตรวจผ่านนะครับตัวนี้ เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็ถือโอกาสลง YouTube ด้วยนะครับ เผื่อมีใครสนใจ เจ้ามือขั้นเทพก็ยังทำนะครับทำงานอยู่นะครับ ท่านอยากได้ตัวไหนก็ทักมาถามก่อนก็ได้ครับ ถ้ามาปรึกษานะครับ ก้นจานก็เป็นตัวนี้ครับตัวนี้ครับ เป็นงานงานตูดสวยนะครับ พวกนี้นะครับ งานตูดจะสวยนะครับก้นบางนะครับ เป็นรีโมทนะครับ ก็มีนะครับรีโมท รีโมท ก็มีนะครับรีโมทแบบไฟฟ้านะครับ กดได้ สองเมตรสามเมตรนะครับนี่ครับ ไฮโลเจ้ามือขั้นเทพก็ยังทำ ทำทุกอย่างนะครับ ท่านสนใจทักมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นจาน อิสราเอลหนึ่งใบเกาหลีหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้ ตรวจสวยนะครับ เป็นงานตรวจผ่านครับพวกนี้ ทำงานเหมือนรีโมทนะครับ ตัวนี้ ครับสนใจทักมาถามดูนะครับ สวัสดีครับ